น,นี่มันจะบอกว่า install เราก็คือติดกำลังเข้าสู่หน้าต่างของโปรแกรม photoshop โอเคอันนี้ก็จะเป็น background นที่ว่าเราได้สร้างขึ้นมาในเมื่อกี้นี้สบายดีสบายดีทุกคนเนาะวันนี้เราจะมา ติดตั้งเนาะหรือว่าลงโปรแกรม p h o t o s h o p cs 6เนาะหลังจากที่ว่าเราโหลดโปรแกรมมาแล้วหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนที่เราจะติดตั้งโปรแกรมนั้นเราต้องไป Copy ปีเอาคีย์มันมาก,ก่อนเนาะคือตัวนี้เขาแตกไฟล์ออกมามันก็จะมีคีย์ขึ้นมาเนาะให้เอาไปดับัลคิกที่คํมว่า k คีย์ตัวนี้เนาะแล้วให้เรานะเลือก ถ้าสีเอาคีย์ของมันเนาะทั้งหมดเลยหลังจากนั้นก็คิกขวาแล้วเลือก copy หลังจากนั้นก็ปิดหน้าต่างนี้ออกไปเลยเลยนาะแล้วให้ทุกคนมาเบิ่คลิกที่โปูแก Photoshop ต์นี่เนาะเบิ่คลิกไปหลังจากนั้นมันก็จะมีหน้าต่างตัวนี้เด้งขึ้นมาเนาะให้ทุกคนเลือกกดคำว่า yes ตัวนี้ แล้วมันก็จะมีหน้าต่างอีกตัวหนึ่งเนาะแดงขึ้นมาแล้วให้ทุกคนเขาไปเลือกภาษาเนาะถ้าว่าเขาต้องการภาษาอย่างเขาก็เลือกภาษานั้นได้เนาะแต่ว่าเขาจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วให้ทุกคนคลิกคําว่าโอเคแล้วมันก็จะมีหน้าต่างตัวนี้เดงขึ้นมาเนาะให้ทุกคนกด next แล้ว กด I a g r e หลังจากนั้นมันก็จะให้ใส่ key ์เนาะคือพาสเวิร์ดของโปรแกรเนาะเพื่อว่าจะให้โปรแกรมนั้นเป็นของแท้เนาะเขาสามารถใช้งานไดถาวนแล้วเขาก็คลิกขวาแล้วเลือกคำว่า t a s ตัวนี้เนาะเพื่อจะวางาคีย์ที่ว่าเขากดปีมานั่นหรือว่าเขากด Ctrl V ก็ได้เนาะหลังจากนั้นเขาก็มากดที่คำว่า next แล้วกด next ไปแล้วเาก็กด next ไปเรื่อยเนาะแล้วมาฮอขั้นตอนนี้มันจะบอกว่า install เนาะก็คือติดตั้งเนาะเขาก็กด install ไปหลังจากนั้นก็เราจะรอท่าเระให้ตัวนี้มัน run ขึ้นมาเต็มร้อยเนาะขึ้นมาจำทุกทีเอาก็จะรอท่าไปนึงเนาะรอท่าโปรแกรมกำลังติดตั้ง โอเคก็ถือว่ามันก็จะติดตั้งสำเร็จแล้วเนาะหลังจากนั้นให้ทุกคนเนาะมาคลิกที่คำว่า finish น,นี้เนาะ ถือว่าโปรแกรมเราได้ติดตั้งสำเร็จแล้วเนาะจากนั้นเราก็ปิดหน้าต่างตัวนี้ไปได้เลยเนาะแล้วโปรแกรมมันก็จะออกมาอยู่เอ่อออกมาสู่หน้าต่างเดนทอปตัวนี้เนาะคือตัวนี้เีาว,ว่าเราได้ติดตั้งแปเม่อกี้จากนั้นเราก็ลองแบบมาคิดเข้าไปแล้วให้ทุกคนมากดคำวา่า yes เนาะเพื่อเข้าสู่เนาะหน้าต่างของโปรแกรม Photoshop ตอนนี้เอาก,กำลังเข้าสู่หน้าต่างของโปรแกรม Photoshop ็อเนาะอถทาบอร์ด,ด,ดึง โอเคกถือว่าสำเร็จเนาะที่ว่าเราติดตั้งโปรแกรม Photoshop เนาะก็บ่ได้ดนเนาะโปรแกรมตัวนี้มันโปรแกรมตัวนี้เนาะคือถือว่าบ่ฮอดกิกกับใบเนาะบ่ฮอดกิกเนาะโอเคกถือว่าเราเข้ามาสู่หน้าต่างของโปรแกรมเรียบร้อยแล้วเนาะให้เราเนาะถ้าว่าเราอยากสร้างเนาะ สร้างไฟล์ใหม่ให้เข้าไปที่คำว่าไฟล์แล้วเลือก New นาะเลือกีย e a t ก็คือ Control N เนาะถ้าว่าเราจะมีไฟล์อยู่แล้วเราต้องการ Open วไฟล์หรือว่ารูปภาพที่ว่าเราต้องการเราก็เลือกคำว่า Open นราหรือว่า Control O เนาะถ้าว่าเราจะสร้างไฟล์ใหม่ก็เลือกคำว่า New แล้วให้มาเลือกเนาะอันนี้ก็จะเป็น หลวงกว้างเนาะหลวงกว้างของขนาดฝ่ายของเขาเนาะอันนี้ก็จะเป็นหลวงสูงเนงาะหลังจากนั้นถ้่ว่าเขากําหนดขนาดไปแล้วเนาะให้ทุกคนมากดที่คําว่าโอเคเนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็นแบ็กกราวน์เนาะที่ว่าเขาได้าสร้างขึ้นมาในเมื่อกี้นี้เนาะ โอเคทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะถ้าว่าผู้ใดต้อตงการที่จะอยากให้นาะเห็บคลิปสอนเกี่ยวกับอย่างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ถ้าว่าผู้ใดเนะราต้องการโปรแกรมเราก็สามารถดาวน์โหลดได้เนาะที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย